เอาอ้ายจวด จวดห้าวห้าวห้าว โอ้โห บ่ทนปวดเอาไว้นี่ โอ้ ใหญ่แห้งครับ เบา โอ้
ตัวหนึ่งก็จะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลแล้วครับ
โอ้เมื่อนี้สิพาเขามา ชมนะครับบ่อเลี้ยงปลาหมอนะครับ อยู่ จังหวัดนครสวรรค์ครับ มา เบิ่งวิธีการเลี้ยงครับ ศึกษาหาข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะลงมือเลี้ยงนะครับ แล้วก็การตลาดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรมาคุยกับน้องครับน้องเป็นคนเลี้ยงครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อวรวุฒิสิงหบุตรครับ ชื่อเล่นชื่อต้นครับ
ครับ
อายุ ยี่สิบ ปีครับเสียงครับ
อันนี้เป็นปลาหมอสายพันธุ์ไหนครับ
ใบโพครับสุราษฎร์
ใบโพสุราษฎร์
ครับ
ตอนแรกเลยเราก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงนี่เราต้องเตรียมยังไงบ้าง มีขั้นตอนยังไงบ้าง
ขุดบ่อแล้วก็หาข้อมูลจาก พวกอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับ
อ่าครับ
ครับ ตอนเลี้ยงแรกๆผมก็ยังไม่รู้อะไรมากครับตอนฝนตกก็ยังไม่รู้ว่าต้องสาดเกลือ
ครับ
ก็ก็เกือบผิดหวังอยู่ครับ
อืม
ปลาตายเยอะ
ปลาตายเยอะ
ครับ
ตอนแรกๆเนาะ
ครับ
เป็นมือใหม่
ใช่มือใหม่ครับทดลองครับ
อืม
ทดลองก็ เกือบผิดหวัง <laughs> ครับแต่ก็ผ่านมาได้
เกือบผิดหวังเออ ครับ
ครับ
คือตอนเริ่มเลี้ยงที่เราจะปล่อยลูกปลาไปเนี่ย เราต้องเตรียมบ่อยังไงบ้าง
เตรียมบ่อก็คือ สาดปูนขาวรอบๆเลยครับ
เราเริ่มปล่อยลูกปลาตั้งแต่ตัวขนาดไหน
ตัวเท่าใบมะขามครับ เล็กๆ
เล็กๆอ่า
เล็กๆเลย ครับ
เอามาปล่อยลง
เอามาปล่อย
เราให้อาหารยังไงกี่วันที
ให้อาหารทุกวันครับ
ทุกวัน
วันละสองลูกเช้าสองลูก
ครับ
เย็นสองลูกครับ
อืม
แต่ตอนเล็กๆเราก็ต้องหาอาหารปลาดุกเบอร์เล็กๆมาครับ
ครับ อืม
ตามระยะเวลาของมัน
โอ้
ยิ่งใหญ่เราก็ยิ่งเพิ่มอาหารใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามของมันครับ
ครับ อาหารที่ใช้อยู่เป็น อาหารอะไรครับ
อาหาร อาหารปลาดุกครับ
อาหารปลาดุก
ครับ
อืม
อาหารปลาดุก แล้วแต่สัตว์
หรืออย่างอื่นก็ได้
อย่างอื่นก็ได้ครับอะไรที่ที่เป็นอาหารปลาดุกเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งได้หมดครับ
เออ โอ้ครับ
ครับ อยู่ที่เราเลือกใช้เลย แต่ แต่ราคามันก็จะตาม นั่นนะครับ
อืม
ตามยี่ห้อตามอะไรของมัน
ครับ
ก็อยู่ที่เลือกใช้ครับ
อืมของเราขุดบ่อใน
ครับ
ความกว้างเท่าไหร่ครับ
ความกว้างก็ พื้นที่ทั้งหมดประมาณไร่หนึ่งครับ
หนึ่งไร่เนาะ
หนึ่งไร่ครับ
ลงลูกปลาได้กี่ตัว
ได้สามหมื่นตัวถึงห้าหมื่นตัวครับ
สามหมื่นตัวถึงห้าหมื่นตัว
ครับ
อย่างนี้ถือว่าเป็นอัตราที่เหมาะสมไหม
ถ้าสามหมื่นตัวเนี่ย ก็ แบบว่าเหมาะสมไม่อึดอัดอะไรมาก
ไม่อึดอัดอะไรมาก
แต่ถ้าห้าหมื่นตัวมันก็อึดอัดมาก ก็ต้อง
อืม
มันก็จะเยอะเกินไปก็ต้องดูแลเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
ครับ
เลี้ยงในระยะเวลากี่เดือนถึงได้จับขาย
ห้าเดือนหกเดือนก็เริ่มจับได้แล้วครับ
ครับ
ห้าเดือนหกเดือนมันก็ได้แล้วครับ
อืม
ครับ
ไซส์ประมาณกี่ตัวโลครับ
มันจะมีตั้งแต่สองตัวโลสามตัวโลครับ